รัฐบาลเองมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนเรื่องของบัตร 30 บาท รักษาทุกโรคและสามารถรักษาได้ทุกที่ค่ะ มาดูในส่วนตรงนี้กันบ้างนะคะ ว่าบัตรประชาชนใบเดียว รักษาได้ทุกที่เนี่ยสะดวกรวดเร็วเป็นการบริการสาธารณสุขวิถีใหม่นะคะ ไม่ต้องรอคิว เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะ แต่คุณผู้ชมคะเน้นย้ำว่าในสิทธิ์ของการใช้ในรูปแบบนี้จะมีนำร่องอยู่แค่ 4 จังหวัดนะคะ 4 จังหวัดที่มีการ kick off มาตั้งแต่ต้นปีค่ะ นั่นก็คือจังหวัดแพร่ ร้อยเอ็ด เพชรบุรีนะคะ และจังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งใครที่อาศัยอยู่ใน 4 จังหวัดที่พูดถึงโดยเฉพาะพี่น้องในจังหวัดภาคใต้ก็คือจังหวัดนราธิวาสก็สามารถไปใช้สิทธิ์โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ เข้าไปรักษาโรคแต่ละสถานที่พยาบาลที่จะต้องมีสติกเกอร์ หรือว่าทำ MOU หรือขึ้นทะเบียนกับสปสช.เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถึงจะได้รับการบริการได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ จะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเราสนใจหรือว่ามีข้อมูลสงสัยอยากจะสอบถามนะคะ ก็สามารถสายด่วนไปที่สปสช. 1330 นั่นเองค่ะ